สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ถนนคนเดินนะครับผมนี่ใต้รถไฟครับถนนคนเดินเดือนแปดวิถีเมืองแปดริ้วนะ เขาจัดวันที่ 17-18 นะครับผมเดี๋ยวเราไปเดิน ชมบรรยากาศด้านในภายในงานนะครับ จัด 17-18 สิงหาคมนะ 2 วันนะเราดูบรรยากาศกันนะครับ นี่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณร่วมๆจะ6 โมงเย็นแล้วโห คน เนี่ยเยอะมากเลยนะนี่ ประมาณนี้นะบรรยากาศนะนี่โห เรามาดูของกินกันบ้างนะนี่โอ้โห ของกินแบบโอ้หลากหลายหลากหลายของกินนี่ บรรยากาศ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ รัฐวิสาหกิจชุมชนเนาะเป็นไวน์อินทผลัม ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้มีของแปลกๆด้วยอันนี้เขาเรียกขนมอะไรอ่ะ อ๋อขนมฝักบัวเนาะอันนี้ เป็นขนมโบราณนะ อันนี้อะไรเนี่ย สังขยาหน้าปลาหน้ากุ้งนะอันนี้ เป็นข้าวเหนียวสังขยานะครับผม เกี๊ยวซ่านะนี่ร้านนี้โอ้โหคนเยอะมากเลย
นี่แม่ฝักบัวทอด
ร้านหมูสะเต๊ะนะครับผมนี่ซอพงใช่ไหมนี่ร้านซอพงโอ้โห นี่นะชุดเล็ก60 ไม้60 บาทประมาณนี้ราคา น่ากินน่ากิน โอ้นี่ ร้านเด็ดร้านดังนะนี่ร้านลูกชิ้นคูที นี่ฮะร้านลูกชิ้น เป็นลูกชิ้นอะไรเอ่ยหมูยอเนาะใช่ไหม ลูกชิ้นหมูยออบโอ่งนะอบหม้อดินนะ บรรยากาศคนประมาณนี้เลยนะโหเยอะมาก นี่ อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ก็จะเป็นพวก น้ำฝางใบเตยบำรุงเลือดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนวดแผนโบราณ นะ คนเยอะมากนะโหเยอะมากเลย จัดวันแรกนะครับวันที่7อันนี้จะเป็นร้านยำนะ มีพวกเป็น ร้านกาแฟร้าน คาเฟ่แบบเป็น food truck นะนี้เอ้ยไม่ใช่ food truck เป็นรถตู้ food truck ก็มีอันนี้เป็นเผอิญไข่ลวกนะนี้ ร้านไข่ลวกครับบน ขายบนรถ นี่ครับมาด้าคันเล็กนะนี่ นี่ร้านโตเกียบว่าว20 บาท หรือบางคนเรียกข้าวโป่งเนาะเหมือนกันเหมือนกัน นี่กำลังก่อไฟ นี่ก็จะเป็น บ้าบิน โอ้ คนเยอะมากเลย นี่ มีเขย่า ขายอยู่บนรถ มินิ food truck นะ มีเกาหลีสเต็กหมูไก่ปลาอะไรประมาณนี้นี่ โอ้ร้านเยอะอยู่นะวันนี้ สดุดี มีร้านสดุดี23มาในแนว food truck เหมือนกันครับผม เนี่ยดูบรรยากาศ ผู้คนประมาณนี้นะครับทุกคน อันนี้เป็นร้านสอมารีไอศครีมนะเอามาในแนว food truck เหมือนกัน ก็จะมี ที่ให้นั่งรับประทาน มีร้านเด็ดร้านดังเข้ามาร่วม ในงานเยอะเลย โอ้คนเยอะจริงเดินไม่ถนัดเลยนะ อันนี้เป็นรุ่งเรืองหมึกย่างอ๋อก็จะมีหมาล่าปิ้งย่างด้วย
ช้อนเนี่ยช้อน
บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะนี่ โอ้รถ คันนี้เท่เนาะเป็นรถตู้โฟล์ก <laughs> ลวดลายออกแนว อาร์ตหน่อย ขายกาแฟ ชาร้อนชิมพีอ๋อ นี่คือเมนู มี ต้นไม้อันนี้ มีราคาแปะไว้ราคาติดไว้ ประมาณนี้เนาะบรรยากาศ พวกเขาเรียกอะไรต้นอะไร ไม้หนามเป็นตระกูลไม้หนามแคนตัสพวกต้นแคนตัสอะไรประมาณนี้
ก็ถ้าเจอแล้วแม่ซื้อแต่ถ้าส่งสูงแม่บอกแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ยแคนตัสเหมือนกัน โอ้ ถือว่าสวยนะอันนี้ เป็นไม้หนาม ตัวนี้จะเป็นลานกิจกรรมนะครับ ก็จะมีการ แสดงดนตรี ประมาณนี้ เดี๋ยวโซนนี้เราก็ข้ามไปก่อนเนาะไม่รู้ว่า เสียงเพลงมันจะติดหรือเปล่าลิขสิทธิ์ นี่โซนนี้เป็นโซนกิจกรรมศิลปะวาดภาพ นี่ มีโอ้กิจกรรมหลากหลายนะครับไม่ได้มีแต่แบบของกินเนาะ ของอย่างอื่นก็มีนะครับในถนนคนเดิน
เคยแบบเล็งๆ
อันนี้สวยมากเลย นี่ก็จะเป็นแบบมีเหมือนจะเป็นโซนแบบศิลปะอะไรประมาณนี้เนาะนี่ มีลาบูบูด้วย ฝั่งนี้นี่แบบ คนเยอะเนาะเดินฝั่งนี้ <laughs> เออ อันนี้เป็น พวกไหมพรมเนาะหมวกกระเป๋าอะไรประมาณนี้ นี่ แล้วก็เสื้อผ้าก็มีนะเป็น ผ้ามัดย้อมโอ้โหแบบนี้นะ สีสันสวยงาม นี่ครับนี่ บรรยากาศภายในงาน ของนักท่องเที่ยวแบบให้ความสนใจเดินกันมาเยอะมากเลย นี่จะเป็นพวกแนวของกุ๊กกิ๊ก gift shop อะไรประมาณนี้เนาะนี่แล้วก็เป็นน้ำหอมเป็นก้อนสบู่ นี่โซนนี้มีแบบแสดงดนตรีไทยด้วย น่าจะเป็นน้องๆนักศึกษานักเรียนนะครับมาเล่น ดนตรีไทยให้ชมกัน โอเคฮะ เราไปดูโซน ของน่ากินน่ากินกันต่อนะทุกคนนะนี่
ตลาดใหม่
ร้านกาแฟมาเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ปลาเผาอ่ะ ปลาเผานี่แล้วก็ เป็นอะไรมะพร้าวแล้วก็มะม่วงปลาหมึกย่าง อันนี้เป็นร้านส้มตำนะข้าวหมูย่างโอ้ ไข่เค็มห่อใบเตย อ๋อเป็นงี้เนาะ กล่องละ60 บาทนะครับ ไม่เคยเห็น อันนี้อะไรนี่
ฮะ ตลาดบ้านใหม่
มะม่วงนี่ สละนะครับสละแบบแกะ นี่ ของกิน อีกฟากฝั่งก็มีนะเนี่ยร้านปลาหมึกย่าง
เพื่อนหนูซื้อกันเกือบทั้งห้องแล้ว รวมหนูด้วยคน
นี่เป็น แจงรอนนะครับผม เป็น แจงรอนแบบปิ้ง โอ้คนเยอะจริงครับ ข้างบนก็เป็น นี่ฮะ รถไฟ <laughs> รถไฟก็ผ่านตลอด ร้านลำไยสดนะฝั่งนี้ ผู้คนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว มีอันนี้อะไรไอติมปั่นโบราณนี่ เป็นไอติมปั่นโบราณนะครับแล้วก็ ใส่น้ำพวกน้ำอัดลมอะไรเงี้ยน้ำหวานนะแล้วก็ลงไปปั่นนะ คนเยอะ เดี๋ยวเราไปดูร้านพวกกุ้ยช่ายกันบ้างนะนี่ ขนม นี่กุ้ยช่ายทอดนะ ดูกุ้ยช่ายทอดกันดีกว่านะครับผมร้านนี้
ได้ค่ะบอกได้เลยค่ะ
นี่ฮะ อันนี้เป็นขนมปังขนมปังใส่ไส้ครับนึ่ง20 บาท20 บาทเนาะอ๋อ โอเคครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเลยลูกชิ้นปลาโอ้ โหดูลูกชิ้นปลากันนี่ ลูกใหญ่ๆเลย ของกินมากมายเลยนะผม โอ้ร้านนี้ คนเยอะมากเลยขายอะไรเอ่ยผัดไทยนะ ร้านผัดไทย
อ๋อนี่ผมต่างกัน นี่มันสามารถยาวไปนู่นได้เลย
นี่กำลังผัดเลย อันนี้ก็เป็นร้านผัดไทยนะโหคนมายืนรุมกันมากมายเลยแล้วก็ มีร้านยำทะเลตำผลไม้ครับ ตัวงานเองก็จัดอยู่ใต้ทางรถไฟนะผมตรงตลาดบ้านใหม่เลย ฉะเชิงเทรานะครับนี่เดินมาสุดงานละ เดี๋ยวมาดู ฝั่งนี้น่าจะเป็น หรือจะหมดไปแล้ว <laughs> ขายดีขายดี ข้าวหน้าหมูอบน้ำผึ้งนะ กล่องละ60 บาทนะ ร้านนี้ขายอะไรนี่ เป็นทองม้วนสดมะพร้าวอ่อนโอ้นี่ก็ทำไม่ทันเหมือนกัน คน นะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะนักท่องเที่ยวโอ้โห ลักษณะก็ทำไม่ทันกันครับแต่ละร้าน อันนี้ก็จะเป็นร้านทอดมันโดนัทกุ้งนี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะเข้าถึงเปล่า ร้านเต็งหนึ่งโดนัทกุ้งเนาะนี่กรอบนอกนุ่มใน ชิ้นละ10 บาทเนาะกล่องละ50 บาท ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นต่อโอ้โหคนเยอะจริง เอาไว้บรรยากาศ คนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับยิ่งเย็นยิ่งมืดคนยิ่งเริ่มมานะ
แล้ว หมดแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นขนมโบราณ สังขยาฟักทองนะนี่
ข้าวเม่า
ข้าวเมา อันนี้
ข้าวเหนียวแก้ว
ข้าวเหนียวแก้วนะครับผม อัน
สังขยาหม้อดิน
สังขยาหม้อดินอ๋อ แบบนี้ขายยังไงบ้างครับนี่ในราคาไหนบ้าง
ข้าวเม่ากล่องละ25 บาท
ครับผม สังขยาอย่างเงี้ยนะครับ
50 บาท
50 บาทเนาะอ๋อ ขอบคุณมากนะครับ
ข้าวเม่าอร่อยจ้า
โอ้ มีหลายร้านเลยนะทุกคน โอเคนะครับผมบรรยากาศประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ เดินเที่ยวกันนะหาของกิน คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้พาทุกคนมาเดินงานถนนคนเดินนะครับผมวิถีเมืองแปดริ้วนะฮะ ก็มีร้านของกินนะครับแล้วก็มีกิจกรรม มากมาย ตอนนี้คนค่อนข้างเยอะเลย ออกมาในลานฟางลานโล่งแล้วอันนี้ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ